คำว่าบุญใหญ่เป็นถ้อยคำที่สำคัญเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นทั้งหมดของชีวิตพวกเราชาวดอยเนี่ยเขารักบุญมาก ดังนั้นสามเณรเอ่ยพระเอ่ยของที่วัดจึงไม่อยากให้พ่อแม่ตกบุญใหญ่กัน ซึ่งแต่ก่อนสังคมชาวพุทธที่บนดอยอาจจะอ่อนแรงแผ่วไปในช่วงระยะหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วที่พี่น้องบนดอยเนี่ยไปนับถือศาสนาอื่นแต่ก็มาจากการที่เขาขาดกิจกรรมขาดการรวมกันขาดผู้นำแต่เมื่อทีมงานได้มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่ก็สามารถที่จะชักชวนรวบรวมชาวพุทธกลับเข้ามาได้เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเมื่อมีผู้นำมีการรวมกันมีการทำกิจกรรมมันก็มีความสุขชีวิตที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเขาต้องการที่พึ่งดังนั้นเมื่อมีหลักธรรมคำสอนเป็นที่พึ่งความสุขมันก็กลับคืนมา หมู่บ้านโกจิโกรนี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากวัดดงดินแดงไปประมาณ 50-60 โลดอยนะเป็นเส้นทางที่เข้าไปลึกมากลำบากมากถ้าหน้าฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใครคิดจะเอารถไปก็เหมือนเอาไปทิ้งเพราะมันติดหล่มติดโคลนอยู่กลางทางนั่นแหละถ้าหน้าฝนเวลาที่เราจะไปเผยแผ่ธรรมะหมู่บ้านนี้เราก็เดินเท้าไปถ้าเป็นหน้าแล้งรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยไปถึงได้ไปโปรดไปบิณฑบาตไปเทศไปสอนไปทำกิจกรรมซึ่งเราก็ได้คนในหมู่บ้านนี้มาบวชบวชแล้วทุกคนก็รักหลวงปู่รักหลวงพ่อรักคุณยายมีอุดมการณ์เป้าหมายชีวิตแล้วก็รู้ว่าการที่หมู่ญาติจะได้บุญกับหลวงปู่เนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญที่หนาแน่นเป็นกระแสบุญที่บริสุทธิ์ท่านก็เลยเดินทางไป ตอนที่ท่านไปท่านก็มีโน้ตบุ๊กไปเพื่อที่จะได้ไปเปิดสื่อธรรมะบ้านนั้นทีหนึ่งบ้านนี้ทีหนึ่งเป็นการชักชวนอารมณ์ดึงอารมณ์ของผู้คนให้เข้าใจก่อนว่ากำลังจะมาเอาบุญอะไรกันมันก็เหมือนกับมีมหรสพเล็กๆในหมู่บ้านนะลูกเล็กเด็กแดงก็มาลุมดูด้วยความสนุกสนานเบิกบานอย่างหลวงพี่เองพูดภาษาดอยไม่ได้แต่ภาษาของใจเนี่ยมันสัมผัสกันได้พอรู้ว่าเป็นบุญคนดอยลุยเลยถึงไหนถึงกันไปไหนไปนั่นหัวจิตหัวใจของพี่น้องบนดอยเนี่ยเขามองข้ามเรื่องของศาสนาถ้าพูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องกลางๆอยู่เหนือความแตกแยกอยู่เหนือเส้นแบ่งของศาสนาเนี่ยไม่ว่าเราจะนับถือชาติศาสนาอะไรเราก็มีบุญตรงนี้เชื่อมกันได้พอวัดมีงานบุญชาวคริสต์ก็มาช่วยดังนั้นจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เนี่ยพอเป็นเรื่องบุญไม่ต้องใช้คำอธิบายมาก ไปไหนไปกันเรื่องบุญ ดอยเนี่ยมันเป็นหุบเป็นเหวเป็นห้วยทั้งขึ้นทั้งลงทางคดโค้งมันสารพัดดังนั้นมันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอจากดอยนี้มันก็ต้องไปหลายๆดอยดังนั้นระยะทางที่ไกลอย่างนี้ก็ต้องเตรียมวางแผนพื้นที่ตรงไหนดอยลึกมากนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปแล้วมาเจอกันตรงนี้รถจะมารับอยู่ตรงนี้เราพบกันในครึ่งทางกายด้วยก็คือครึ่งทางที่รถจะไปถึงอย่างหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านมอคีถ้ามีงานบุญทีชาวดอยจากที่นั่นต้องเดินเท้ามาอย่างเดียวเดินเท้าแต่ตี 2 ตี 3เพื่อมาในพื้นที่งานบุญที่แม่หลองหลวงแต่มาในระหว่างมาไม่ลำบากแค่ไหนถ้าไปเอาบุญเอากุศลเนี่ยจะครื้นเครงจะเบิกบานกันเป็นปกติของเขาก็คือเขาจะมีรอยยิ้มแล้วก็กับพระเขาจะเปี่ยมไปด้วยความเคารพ จริงๆยอมรับว่าครั้งแรกเราก็รู้สึกว่ามันจะยากหน่อย เพราะว่าคำว่าเทคโนโลยีกับบนเขาบนดอยมันก็ไม่ค่อยจะทันกันนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากมากเกินกว่าเราจะเรียนรู้ เราจะศึกษา ซึ่งทางวัดดงดินแดงก็ได้รับความเมตตาจากทีมงานสำนักสื่อธรรมะเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วจะส่งขาตั้งโทรศัพท์ไปให้ ดังนั้นดูเหมือนมันยาก แต่ว่าพอเราเรียนรู้แค่แป๊บเดียว รู้วิธีการเข้าแอปพลิเคชัน Zoom มันกดไม่กี่ติ๊กได้บุญใหญ่ละ เพียงแค่มีสัญญาณที่เราจะเชื่อมสายบุญทำภารกิจตรงนี้ให้ได้ แม้คนบอกบนดอยยากลำบากยังไงนั่นไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องของความอัตคัดขัดสน หรือความยากจน ดังนั้นอารมณ์ของความสงสาร แม้มีเนื้อที่ในมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะรองรับน้ำตาของความสงสารที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ไปได้ วิกฤตทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็สอนเราเสมอว่ามันเป็นเพราะบาปอกุศลทำให้เราแยกกันทำให้เราห่างกันทำให้เราพลัดพรากลาจาก เราเกิดมาเรารู้ว่าเราเป็นนักสร้างบารมี แล้วก็โดยสำนึกของหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นนักรบกองทัพธรรมเป็นลูกหลานของพระผู้ปราบมารเราก็ต้องไปยุติที่ต้นเหตุนั้น คือให้รู้จักบุญ รู้กุศล ให้ทำบุญทำกุศล ก็เหมือนเราได้มอบเรือบุญให้กับเขา เรือแห่งทาน เรือแห่งศีล เรือแห่งความภาวนา เมื่อเขามีเรือทั้งหลายเหล่านี้แล้วเขาก็สามารถที่จะพายเรือลำเนี้ยให้ข้ามพ้นทะเลสงสารนี้ไปได้ด้วยตัวของเขาเอง อนุโมทนา